การพัฒนายุวอาสาสมัครสาธารณสุข ตอนที่ 2 ทักษะและความรู้ที่จำเป็นของยุวอาสาสมัครสาธารณสุข สวัสดีค่ะ จากตอนที่แล้วจะเห็นว่ายุวอสม มีบทบาทที่สำคัญที่จะต้องเชื่อมโยงทั้งโรงเรียนและหมู่บ้าน คราวนี้มาดูกันค่ะว่ายุวอสม จะต้องมีความรู้เรื่องใดบ้าง 1. ความรอบรู้ด้านสุขภาพ 2. พฤติกรรมสุขภาพตามสุขบัญญัติแห่งชาติ 3. การจัดกิจกรรมด้านสุขภาพ 4. การเฝ้าระวังพฤติกรรมสุขภาพ ความรอบรู้ด้านสุขภาพเปรียบเหมือนบันไดขั้นแรกของการนำไปสู่การมีพฤติกรรมสุขภาพที่ยั่งยืน การศึกษาทำให้นักเรียนเกิดความรู้ที่จำเป็นต่อเรื่องนั้นๆ แต่การศึกษาเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะให้นักเรียนมีความรอบรู้ด้านสุขภาพ เนื่องจากความรอบรู้ด้านสุขภาพเป็นกระบวนการทางปัญญาและทักษะทางสังคมที่ก่อให้เกิดแรงจูงใจและความสามารถของแต่ละบุคคลที่จะเข้าถึงเข้าใจและใช้ข้อมูลข่าวสารเพื่อส่งเสริมและบำรุงรักษาสุขภาพตนเองให้ดีอยู่เสมอ แบ่งออกเป็น 6 องค์ประกอบดังนี้ 1. เข้าถึงข้อมูลและบริการสุขภาพ 2. เข้าใจข้อมูลด้านสุขภาพ 3. โต้ตอบซักถามแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านสุขภาพ 4. ตัดสินใจเพื่อสุขภาพ 5. ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ 6. บอกต่อนำเสนอทางเลือกด้านสุขภาพ การเข้าถึงข้อมูลและบริการสุขภาพ เนื่องจากในปัจจุบัน ข้อมูลข่าวสารสุขภาพได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ตามเทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้า ทำให้นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูล และแหล่งบริการสุขภาพได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้น เมื่อต้องการข้อมูลการดูแลสุขภาพ หรือเมื่อต้องเข้ารับบริการในสถานพยาบาล แต่อย่างไรก็ตาม การสืบค้นข้อมูล ยุวอสม จำเป็นที่จะต้องรู้จักสืบค้น และเลือกแหล่งข้อมูลบริการสุขภาพที่น่าเชื่อถือ ทางที่ดีควรเลือกแหล่งข้อมูลด้านสุขภาพที่มาจากกระทรวงสาธารณสุขจะดีที่สุด ความรู้ความเข้าใจด้านสุขภาพ นั่นหมายถึงว่าเมื่อยุวอสม ได้สืบค้นข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือแล้ว นักเรียนจะต้องอ่านทำความเข้าใจกับข้อมูล ตัวเลขด้านสุขภาพ หรือสัญลักษณ์ด้านสุขภาพอย่างละเอียด หากไม่เข้าใจก็ให้รีบซักถามข้อสงสัยจากคุณครู เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทันที เพื่อเพิ่มพูนความเข้าใจที่ถูกต้อง คราวนี้เมื่อมีความรู้ความเข้าใจด้านสุขภาพที่ได้สืบค้นข้อมูลมาแล้ว ยุวอสม จะต้องรู้ว่าวิธีการใดเหมาะสมกับนักเรียนที่จะนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพ โดยใช้วิธีเปรียบเทียบข้อดี ข้อเสีย ของข้อมูลด้านสุขภาพนั้นก่อนตัดสินใจนำไปใช้ หลังจากนั้น ยุวอสม ก็ต้องรู้จักการวางแผน การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ โดยใช้วิธีการจัดทำตารางสุขภาพของตนเอง เช่น ยุวอสม มุ่งมั่นที่จะออกกำลังกายให้ได้ทุกๆวัน วันละ 60 นาที ก็ให้ทำตารางออกกำลังกาย สิ่งสำคัญอีกเรื่องก็คือ เมื่อยุวอสมทำได้เป็นผลอย่างไร ก็ให้แนะนำบอกต่อเพื่อนๆ ให้เพื่อนนักเรียนได้รู้จัก และเข้าใจองค์ประกอบของความรอบรู้ด้านสุขภาพ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ของงานสุขศึกษา และช่วยให้เพื่อนของนักเรียนสามารถดูแลสุขภาพของตนเองได้อย่างยั่งยืน